Monk สายคิต่อยเล่นเป็นยังไง อัพ skill แบบไหนบ้าง และเล่นได้หรือเปล่า สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม The Ragnarok
ตัวช่วยสำคัญสำหรับคอเกมสายฟาร์ม UgPhone UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นปล่อยบอท auto farm ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ตัว GVIP เขาจะมีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น ยังไงผมก็แนะนำให้ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับ UgPhone ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อเอาส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง คอเกมสายฟาร์มปล่อยบอทไม่ควรพลาด UgPhone
สำหรับ Monk คิต่อยแบบธรรมดานะครับ ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นหนึ่งคลาสที่มีความน่าสนใจนะ แต่ออกแนวเล่นค่อนข้างยาก ถ้าใครงบไม่เยอะ หรือว่าเล่นแบบมีงบหน่อยเอาจริงๆเนี่ยไปเล่นสาย Holy จะค่อนข้างสบายมากกว่า การที่เราเล่นสายต่อย เพราะว่าจะมีข้อเสียหลักๆของ Monk สายต่อยนะครับต้องบอกก่อนที่เพื่อนๆควรที่ต้องรู้ไว้สำหรับ Monk ในกรณีที่เราจะใช้หมัดหมัดจะสร้างความเสียหายแก่ monster ขนาดเล็ก 100%ขนาดกลาง 75 แล้วก็ขนาดใหญ่อยู่ที่ 50%ทำให้มีความยากในการเลือก monster ที่จะตี หรือเลือกที่จะฟาร์ม หรือเราจะฟาร์มได้แบบจำกัด นอกจากเราจะไปใส่พวกกระบอง แต่กระบองเนี่ยเราก็ต้องใส่เป็นแบบกระบองธาตุซึ่งอาจจะมีงบบานปลายเพิ่มเติมไปอีก เพราะเราควรที่ต้องมีติดไว้ทุกธาตุถ้าจะเล่นนะครับเช่นเดียวกัน ในกรณีที่มีงบทำหมัดธาตุด้วยแล้ว ก็จะค่อนข้างตอบโจทย์ต่อการเล่นมากๆ สามารถทำเผื่อไว้ได้ทุกธาตุนะครับหรือว่าเราซื้อไว้ก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้เล่นพ่อค้ามาก่อน ในเมื่อเราทำใจในส่วนนี้ได้แล้ว ส่วนต่อมานะครับถ้าในกรณีที่อาวุธไม่บวก 9 ความเร็วในการโจมตีของเราเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมาก ไปใส่พวกอาวุธบอสบวก 9 จะได้ ASPD เพิ่มเติมมาอีก 20 แต้มด้วยกันสำหรับหมัดสายนี้เราจะเน้นหลักๆไปทางการอัพ status AGI เราสามารถลง 99 ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะอัพเกินก็แล้วแต่นะ แต่ก็แลกมากับค่า status ที่เราต้องเอาไปลงส่วนอื่น ในกรณีที่เราลง AG 99 ที่เหลือเราสามารถลงไปทาง Strength ได้ เพื่อเอา P Attack ให้มากยิ่งขึ้นสำหรับสายนี้ในการอัพ skill จะมีแนะนำอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกของคลาส1เราจะเน้นไปทาง Blessing เป็น skill เปิด buff เพื่อเพิ่ม DEX เพิ่ม INT เพิ่ม Strength อยู่ได้ถึง 5 นาที และก็ buff AGI ที่จะเพิ่ม AGI ให้เรานะครับ เราต้องมี 2 buff นี้อัพให้เต็มได้เลย แล้วมาอัพ passive นะครับ DY Protection อันนี้เขาก็จะเพิ่ม P Def M Def และเมื่อเราถูกโจมตี 3 ครั้งใน 1 นาทีก็จะเพิ่ม AGI ให้เป็นเวลา 5 วิด้วยกัน เราจะได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นจากตรงนี้ แล้วก็ตัวละครก็จะถึกมากขึ้นด้วย ถ้าเราอัพแค่ 3 อันนี้ก็จะใช้ไป 31 point แล้วนะครับ เพราะว่าจะมี heal เป็นทางผ่าน เพื่อที่เราจะอัพ AGI จากนั้นก็ให้มาอัพ Angel Barrier ถ้าเราจะเล่น PP ด้วยไม่จำเป็นต้องอัพ 10 อัพสัก 5 ก็ได้ เพราะเราจะได้เหลือ point ไปลงคลาส2เพิ่มเติม แต่ถ้าเรากะจะเล่นเป็นสาย full PVE ก็จัดเต็มได้เลยนะครับ อัพไป 10 ในส่วนของคลาส2ให้เรามาเน้นทางเปิด buff ลูกแก้วก่อน ก็จะมี Call Spirit อันนี้ให้อัพเต็ม 5 ได้เลยนะครับ เพราะลูกแก้วแต่ละลูกเนี่ยก็จะเพิ่ม P Attack ให้ถึง 20 และก็อัพ Absorb Spirit เป็นทางผ่านนะครับ อัพติดไว้ 1 และต่อมาแน่นอนเราต้องอัพ buff Vigor Explosion เขาจะใช้ Power หรือลูกแก้ว Spirit เพื่อเพิ่มค่าคีของตัวเอง ถ้าเราอัพแค่เลเวล1จะเพิ่มให้แค่ 20 แต่ถ้าเราอัพถึงเลเวล5ก็จะบวกให้ถึง 100 เพราะว่าค่าคีแต่เดิมแล้วตัวละครของเราก็ขึ้นอยู่กับการสวมใส่ของการใส่การ์ดหรือการอัพค่า status แต่ถ้าเราอัพเปิด buff ปุ๊บเราอาจจะเสียเวลาในการไล่ buff หน่อยสักเล็กน้อยนี่เรียกลูกแก้วมานะครับเรียกลูกแก้วมาเรียกลูกแก้วมาเรียกครบ5ลูกกดกระทืบเท้าแล้วก็เรียกมาอีกนะครับเรียกมาอีกแบบนี้ก็จะได้ทั้งพลังโจมตีและแน่นอนค่าคีตอนนี้ค่าคีก็เลยจะกระโดดแค่เปิด buff อย่างเดียวได้ 100 แต้มแล้ว ส่วนเกินที่เหลือแน่นอน ยิ่งมีมากยิ่งดี เพราะว่ามอนบางตัวเราอาจจะตีไม่ค่อยติดคีหรือผู้เล่นบางคนอาจจะมีค่าต้านคีสูง เพราะเขาจะมีพวก rune พวกแฟชั่น พวก costume อะไรพวกนั้นนะครับเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นเราต้องอัพตรงนี้ติดไว้ 5 นะครับ เพราะเราจะได้ buff แบบฟรีๆค่าคีและอย่างที่เกินในกรณีที่เราอัพคลาสแรกและเหลือ point ของ Angel ให้ลงตรงนี้ต่อได้เลยนะครับสกิลสีเขียวเนี่ยแล้วก็มาอัพตรงนี้นะครับคี Explosion เพราะเราจะสามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้ในระยะ 5 ช่อง เรียกได้ว่าเพื่อจะไปตีกับผู้เล่นคนอื่น การอัพอันนี้ช่วยได้เหมือนกัน แต่นี้ผมเล่นเป็นสาย Full PVE ก็เลยไม่ได้อัพติดไว้ และแน่นอนต่อมานะครับที่เราต้องอัพก็จะเป็น Triple Attack ในการโจมตีแบบปกติก็จะมีโอกาสถึง 10%นะครับที่จะสร้างคอมโบถึง 3 ครั้ง อาชีพนี้เขาสามารถสร้างหรือต่อยคอมโบได้นะครับ Triple Attack เนี่ยโจมตีได้ถึง 3 ฮิตเพิ่มเติมเลยนะเรียกได้ว่าดีเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตึบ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 ต่อย3ฮิต3ฮิตอะไรพวกนี้ครับ ต้องอัพติดไว้ด้วย และแน่นอนต่อมานะครับ ก็จะเป็น Chain Combo แต่นี้จะมีผลเฉพาะการสวมใส่ knuckle หรือหมัดเท่านั้น ไม่ได้มีผลพวกกระบองในส่วนของ Triple Attack เนี่ยกระบองยังเกิดผล แต่ถ้า Chain Combo เราต้องใส่สนับไม่งั้นไม่เกิดผลนะครับ แล้วก็ที่เราไม่อัพอีกสกิลคอมโบหนึ่งเป็นเพราะว่าคอมโบอันเนี้ยเขาจะใช้งานลูกสปิริต1ลูก จะทำให้เราเสียเวลาในการไล่ลูกขึ้นมาใหม่ แต่ก็แลกมากับความแรงของสกิลเนี้ยค่อนข้างสูง ถ้าเราอยากจะให้คอมโบแบบสุดทางนะครับ การที่เราจะเล่นคอมโบแบบสุดทางรอไปเล่นหลังๆดีกว่า หลังจากอีกคลาสหนึ่งของคลาสนี้คลาสต่อยอดของ Monk ฉะนั้นก็เลยไม่ต้องอัพในช่วงนี้ แล้วก็ให้มาอัพนี่เลยครับ Iron Hand เขาจะเพิ่ม P Attack ให้เมื่อเราสวมใส่พวก knuckle พวกหมัด แล้วก็มาอัพสกิลพวกปาลูกแก้วนะครับเป็นทางผ่านเพื่อไป Ashura Strike ถึงแม้ว่าความแรงของ Ashura Strike ของสายนี้อาจจะไม่ได้สูง แต่ก็สร้างความเสียหายรอไปหลอยผู้เล่นในกิจกรรมต่อสู้แบ่งข้างกันได้นะครับ และในกรณีที่เราอัพคลาสหนึ่งและเหลือ point ยังมาเพิ่มเติมสกิลนี้ได้เลยนะครับ เอาไว้ย้ายตำแหน่ง แต่สกิลย้ายตำแหน่งเนี่ยเขาจะใช้ลูกแก้วสปิริต1ลูก ฉะนั้นก็เลยจะมีความยากในการใช้งานอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ในช่วงที่เราเป็น Monk อยู่ สกิลก็เลยจะแนะนำให้อัพแบบนี้ไปก่อนนะครับสำหรับสาย PVE แต่ถ้าเราเล่นเป็นสาย Holy ก็ลง Holy เต็มนะครับ แล้วก็ไปอัพพวกนี้ เน้นไปทางสกิลเปิด buff เอาแค่สกิลของ buff แค่แถวแรกเพื่อเอาค่าคีเราก็สามารถเล่น Holy ได้เลยเพราะว่าได้คี 100 อันอื่นก็ไม่ต้องอัพเรียกได้ว่าอันนั้นก็จะไปสุดทางเล่นง่ายกว่ามากๆ ง่ายกว่า 3-4 เท่าตัวได้ แต่เผื่ออันนี้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นหมัดต่อยมันๆต่อยเพลินๆยิ่งถ้าเป็นพวก monster ตัวเล็กแล้วเราใส่สนับธาตุด้วยแล้วแน่นอนความเสียหายที่เราสร้างก็จะสูงมากขึ้นนี่แหละครับต่อยไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บเลเวลแบบชิวๆแบบลื่นไหลต่อยได้เลยนะ แบบนี้นะครับโชะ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 ส่วนการตั้งค่า auto skill หลักๆจะมีแค่ skill เปิด buff และไปทาง chain combo เท่านั้น นอกนั้นเราจะเน้นไปทางการโจมตีแบบปกติ นอกจากเราจะไปลงหอ เราก็จะใช้ skill Angel เพื่อมาเปิด buff เพิ่มพลังป้องกันอีกทีนึง แต่ไม่งั้นเราก็เอาออกนะครับ แบบนี้ตั้งแค่นี้ก็พอแล้วเหลือแล้ว ถัดมามาดูในส่วนของการ์ดสวมใส่ ถ้าเป็นการ์ดอาวุธควรที่ต้องหาการ์ดงูดำติดไว้ การ์ดงูดำถือว่าเป็นหนึ่งการ์ดที่จะทำให้การโจมตีธรรมดาของเรามีโอกาสติด double attack double attack กับ triple attack เขาสามารถเกิดผลได้นะครับ เพราะเวลานั้นก็จะมี double ทำให้เราจะตีได้รัวมากยิ่งขึ้น แค่เราทำงูดำทั้ง 4 ดาวได้ก็จะดีมากๆแล้ว เพราะโอกาสก็จะอยู่ที่ 10%เลยนะ ในการติด double attack ถึงแม้ว่าโอกาสจะติดน้อยหน่อย แต่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับในการโจมตี double attack แล้วก็ triple attack เห็นไหมความแรงจะต่างกัน บางรอบก็10,000 triple แน่นอนนะครับก็อยู่ประมาณ 14,000 double 11,000เห็นไหม ประมาณนี้ครับ สลับกันติด ถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะก็จะติดง่ายขึ้น ส่วนที่เหลือแล้วแต่เราได้เลยว่าเราจะใส่อะไร เราอาจจะไปใส่ damage ต่อธาตุของ monster หรือไปใส่พวกขนาดหรือเผ่าพันธุ์ ถ้าเรามีการ์ด rank C ใบนี้เรียกได้ว่าแจ่มเลย ก็จะได้ไม่ต้องสลับการ์ดบ่อย เพราะนี้จะสามารถสร้าง damage ต่อ monster เผ่าพันธุ์ทั้งกึ่งมนุษย์ เผ่าพันธุ์สัตว์ เผ่าพันธุ์พืช เผ่าพันธุ์แมลงได้ เรียกได้ว่าครบครันนะครับ ถึงแม้ว่าจะบวกเปอร์เซ็นต์ให้น้อยก็ตาม ไปใส่พวก damage ธาตุอ่ะจะค่อนข้างคุ้มค่าในส่วนของอาวุธนะครับ ในส่วนของเสื้อเราก็ใส่พวกการ์ดเปลี่ยนธาตุของเสื้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพาซาน่าการ์ดแม่มด ขึ้นอยู่กับว่าเราไปตี monster ตัวไหน ถ้าตี monster ธาตุดิน มี damage ธาตุดินเราก็ใส่ Sandman แต่ถ้าเราอยากเอาโจมตีไวมากขึ้น ก็ไปใส่การ์ดแมลงสาบที่จะได้ค่า AGI ก็ทำสัก 5 ดาว ซึ่งจะได้ AGI ถึง 6 แต้มก็ได้นะครับ ส่วนการ์ดสวมใส่เครื่องประดับก็ให้ไปหาการ์ดคูเคใส่คูเคเขาก็จะบวก AGI ให้ ซึ่งเป็นการ์ด rank E แต่ในกรณีที่เราขี้เกียจหาการ์ด rank E แล้วก็ไปใส่การ์ดเพิ่ม STR นะครับ อย่างเช่นพวกการ์ดหนูอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ส่วนการ์ดที่ขาดไม่ได้สำหรับสายโจมตีที่เป็นสายตีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการ์ดของโอดุกเราจะได้ buff ของพีทเป็น buff IM เขาจะเพิ่ม P damage ให้ ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์โอกาสการติดจะน้อย แต่เขาก็ติดบ่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ยิ่งเลเวลตัวละครสูงเท่าไหร่ การที่จะเพิ่ม P damage ให้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้น สูงสุดบวกให้ถึง 12%กันเลยทีเดียว ส่วนที่เหลือฟรีสไตล์สามารถใส่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นการ์ดรองเท้าก็ไปใส่พวกการ์ดที่บวก EXP หรือไม่ก็ไปใส่พวกอมอลลาถ้าเรามีนะครับ ถ้าเติมถึง VP 3 การ์ดนี้ก็จะช่วยได้เยอะ และแน่นอนเราก็ใส่ Moonlight เข้าไป แต่ถ้าเราอยากได้พลังโจมตีถึกมากขึ้นก็มาใส่การ์ดใบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นการ์ดโล่ ก็ให้ไปใส่พวกการ์ดลด damage จาก monster ขนาดไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่ หรือขนาดเล็กก็ยังใช้ได้ ถ้าเป็นการ์ดสวมใส่หัว จะแนะนำเป็นพวกกีเอิร์ธนะครับลด damage ของธาตุหรือเป็นการ์ดหมีม่วง ลด damage ธาตุไฟได้นะครับและเพิ่มโอกาสการ drop แต่ถ้าเรามีงบหน่อยเราก็ไปใส่พวกการ์ด Nightmare เพราะว่าจะได้ AGI เพิ่มขึ้น หรือไปใส่การ์ดนี้ครับเมื่อโจมตีติด critical เขาก็เพิ่ม P-Def ให้เป็นการ์ด Cruiser นะการ์ดพวกมาตินก็เก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าเราจะลด damage ธาตุ Shadow ช่วยได้เยอะเหมือนกัน นี่ก็น่าจะเป็น Monk สายต่อยคีนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลองเล่นกันดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสายที่เล่นค่อนข้างเพลินใครที่ชอบเล่นแบบเรื่อยๆเดินแบบชิลๆตีมอนแต่อย่างที่เกิดนะครับก็จะมีความยากในการเล่นถ้าเทียบกันในช่วงระดับเลเวลอาชีพอื่นอาจจะสร้างความเสียหายได้แรงมากกว่านี้ประมาณสัก 2-3 เท่าได้นะครับในช่วงระดับพลังเท่ากันนะ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> หรือแค่เราเปลี่ยนสายความง่ายในการเล่นก็จะเยอะขึ้นเพราะว่าเราจะได้ buff คิฟรีๆเพิ่มให้ถึง 100 แต่ว่าสายเดินตีก็จะมีความชิลมากถ้าเราตี monster ให้ถูกตัวนี่ตี monster ตัวเล็กนะครับในกรณีที่เราไม่เอาพวก chain combo แบบนี้นะเราก็ไปใส่กระบองนะครับตี monster ตามขนาดพวกขนาดกลางขนาดใหญ่เราก็จะได้ฟาร์มง่ายขึ้นได้นะครับก็มาตีพวก Sandman ผมเปลี่ยนเป้าก่อนนะเปลี่ยนอาวุธด้วยนะครับเป็นกระบองนี่เลยเปลี่ยนตามธาตุเราเดินไปหวดปั๊บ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  ชิลเลยไหมครับติด buff ผึ้งน้อย buff อิมนะครับเพิ่ม P damage ให้โดยส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างดีนะครับในการเล่นถือได้ว่าเล่นง่ายในระดับหนึ่งสำหรับคลาสนี้อันนี้ก็พามาดูแนวทางการ์ดที่แนะนำและก็การอัพ status และก็ skill หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ